สี่สิบบวกแล้ว นอนไม่หลับมาห้าปีนะคะ แต่เขาไม่เคยรู้เลยค่ะว่าการที่เขานอนไม่หลับนั้นเนี่ยทำให้เขาอ้วนง่ายมาก แล้วก็แก่ไวอีกด้วยนะคะคำตอบชัดเจนมากเลยค่ะ เพราะเวลาที่เราเนี่ยอายุ สี่สิบ บวก ร่างกายของเราเสื่อมสภาพอยู่แล้ว ฮอร์โมนของเราเริ่มลดลงต่างๆนะคะ และยังบวกการที่เรานอนไม่หลับหลับไม่สนิทด้วย และเป็นมานานมากๆเลยค่ะเคสนี้ เพราะเวลาที่เรานอนไม่หลับแล้ว growth hormone ทุกท่านเคยได้ยินใช่ไหมคะ ซึ่ง growth hormone เหล่านี้เองเนี่ยจะสร้างตอนที่เรานอนหลับสนิทหลับลึกนั่นเอง และเมื่อเรามี growth hormone มากพอค่ะ จะดึงไขมันส่วนต่างของร่างกายจะเป็นที่พุง แขนขาที่หน้าออกไปใช้งานได้ แล้วก็สร้างเป็นมวลกล้ามเนื้อให้กับเราแทนค่ะ และคิดภาพตามเลยค่ะว่า ถ้าเรานอนไม่หลับแล้ว กระบวนการต่างๆทั้งหมดก็จะหายไป เมื่อเรานอนไม่หลับมากขึ้น ก็จะอ้วนง่ายมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อไรก็ตามที่เราอ้วน ไขมัน เบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ โรคสโตรก หรือเส้นเลือดในสมองตีบแตกตัน อัมพฤกษ์อัมพาต ก็จะมาหาเราอย่างแน่นอน และสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ growth hormone พอไม่มีแล้ว โอกาสในการสร้างคอลลาเจนที่ผิวหน้าก็จะไม่มีค่ะ ดังนั้นคนกลุ่มนี้ที่ไม่ค่อยได้นอน นอนไม่หลับ หลับไม่สนิทเนี่ย ยิ่งเป็นมานาน หน้าตาเขายิ่งแก่ก่อนวัยไปมากเลย เห็นไหมคะว่าเพียงแค่การที่เรานอนไม่หลับ ทำให้เราอ้วนมาก เบาหวานความดันมา ทำให้สำคัญเรายังดูแก่ก่อนวัยไปด้วย อย่าให้ใครมาทักว่าเรียกป้า อย่าให้ใครมารู้ว่าเรานอนไม่หลับแล้ว มีผลกระทบขนาดนี้ รีบมาดูแลเรื่องการนอนกันนะคะ ใครที่ฟังโดยคลิปนี้แล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ ช่วยคอมเมนต์กลับหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจหมอจะได้ทำเรื่องให้คุณรู้กลับไปค่ะ และฝากเพื่อนช่วยกันแชร์ความรู้นี้ให้กับเพื่อนหลายคน ที่คิดว่าการนอนไม่หลับไม่มีปัญหาอะไร ก็แค่นั่งดูหนังไปเรื่อยๆ ดู YouTube Netflix ดูซีรีส์ไป และไม่รู้ว่านี่คุณอาจจะกลายเป็นโรคนอนไม่หลับแล้วกลายเป็นโรคไหลตาย โรคหัวใจ อัมพฤกษ์อัมพาต และแก่ก่อนวัยไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย